การเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับหนังสือเล่มนี้ หนังสืองานศพสิริทัศน์สมเสงี่ยม แนวคิดชีวิตกำลังใจ จากคนตายเขียนถึงคนเป็น วันนี้อยู่ที่หน้าสามสิบสามนะครับ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนให้ลูกไปโรงเรียน บางคนไม่เคยรู้เลยว่า รสชาติการนอนหลับบนเตียงนุ่มๆในห้องแอร์มันเป็นยังไง บางคนลูกร้องอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ยังติดลูกมาเป็นปีๆ บางคนไม่ต้องทำอะไร มีหน้าที่เรียนอย่างเดียว พ่อแม่ส่งเงินให้ใช้ กลับโพสต์ลงเฟซบุ๊กว่า เรียนเหนื่อยจัง บางคนพ่อแม่ปูทางประเคนให้ทุกอย่าง กลับบ่นว่าชีวิตทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ บางคนนั่งทำงานในห้องแอร์แท้ๆ แต่บ่นทุกครั้งที่เจอว่า งานหนักชิบหาย เด็กบางคนสมัยนี้แค่แบตโทรศัพท์จะหมดก็เหมือนจะขาดใจตาย ไม่มี ไวไฟ เหมือนตายไปแล้วครึ่งตัว ลองหันไปรอบตัวคุณดูครับ มีคนที่เขาลำบากกว่าเราเยอะ มีคนที่เขาทุกข์กว่าเราเยอะ มีคนที่เขาต้นทุนต่ำจนติดลบกว่าเราอีกมากมาย ขับรถเก๋งไปมหาลัย นอนห้องแอร์ เรียนห้องแอร์ แล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าเรียนเหนื่อยจัง มันฟ้องว่าน้องกระจอกขนาดไหน ทำงานในห้องแอร์แล้วบ่นว่าชีวิตแสนแย่ มันคือการดูถูกตัวเองอย่างรุนแรง เราบ่นว่าชีวิตเราไม่ดี แล้วคนเหล่านี้จะมีอะไรให้บ่น จงจำไว้ว่าในขณะที่คุณไม่พอใจชีวิตตัวเอง มีคนอีกไม่น้อยอยากมีชีวิตแบบคุณ สุขได้ถ้ารู้ว่าอันไหนควรถือ อันไหนควรวาง อันไหนควรคิด อันไหนไม่ควรคิด